อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้ผมขอคุยกับอาจารย์หน่อยเพราะว่าผมดูประวัติอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เนี่ยเคยเป็นหมอดูมาก่อน ที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับสมัยก่อนตอนเป็นหมอดู
เรือนสี่พัก
และทำไมจากจากแบบว่าทำงานทั่วไปที่ entertain ลูกค้าถึงกลายไปเป็นหมอดูครับอาจารย์
ก็มาเริ่มจากการที่เราเป็นเป็นสายมูก่อนเป็นลูกศิษย์นี่แหละไปเที่ยวมูไหว้เทพเทวาขอ
อาจารย์มีอาจารย์ของอาจารย์อีกทีไหม
มี
อืม
มีแต่มันมีแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกคือเราเราศึกษาเล่าเรียนศาสตร์ศาสตร์วิชาการพวกนี้มาตั้งแต่สมัยแบบเป็นร่างทรงตามหมู่บ้านเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเราเราก็เลยขอสรรพวิชาจากเขา
อืม ครับ ครับ
กับครูพักลักจำเรียนจากเพื่อนบ้างเพื่อนแนะนำบ้างไปขอครูบาอาจารย์หรือศึกษาเองอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาคนอื่นดูดวงเราไปดูเป็นลูกศิษย์เนาะเราก็พยายามจำหน้าไพ่เขาว่าไอ้หน้าไพ่เนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรกำลังจะสื่อสารอะไรเราก็จำมาเสร็จแล้วเราก็มาเรียนรู้ศึกษาเอง
อืม อืม อืม
ตามตำรับตำราอะไรก็ตามเนี่ยปรากฏดูไปดูไปเราก็รู้สึกมีเซนส์มีเซนส์คือมันทักอ่ะมันทักแล้วเขา
ครับ คิดเอง ใครทักใครทัก
หมายถึงว่าเราอะทักเขาแล้วมันแม่นบอกเนี่ยระวังนะจะมีอุบัติเหตุสักพักมันโทรมาอีกไม่นานบอกอาจารย์มีอุบัติเหตุจริงๆด้วย
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเริ่มแม่นเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยของฉันมาแล้ว
ใช่ของฉันมาแต่หลังมาเรารู้สึกได้ยินเสียง
ฮะ
เนี่ยมันเป็นเสียงในหูเลย
ครับ
ว่าไอ้คนเนี่ยทำอะไรมาอย่างเช่นไอ้คนเนี่ยทำแท้งมาอ่ามันเขาจะบอกเลยว่าใช่ว่าทำแท้งไอ้คนเนี่ยติดเรื่องนี้ที่บ้านมีอยู่ตรงนั้นอันนี้ตั้งอยู่ตรงโน้น
จริงเหรอ อืม
เพื่อให้แบบรู้สึกว่าเกิดความแม่นยำ
ครับ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็มีเหมือนกัน
อืม
เออเพราะนั้นไอ้ไอ้ของพวกเนี้ยเราอยู่กับของพวกเนี้ยคุกคีกันมาจนเราคิดว่าไอ้ของพวกเนี้ยจริงหมดเลย
อืม
คิดว่าของพวกเนี้ยมันมันวิเศษสำหรับเราเราสามารถเป็นผู้วิเศษละอย่างเงี้ยลักษณะเดียวกันกับที่ประเทศไทยเราผู้วิเศษเต็มไปหมดอย่างเงี้ย
ครับ เออ
ประดุจมาเวลอย่างเงี้ยนะ
เออ
อาจารย์เนี่ยเคยมีความรู้สึกแบบพวกเนี้ยมาก่อน
รู้หมดทุกอย่าง
รู้หมดเก่งวิเศษวิโสสามารถใบ้หวยใครมาขอเลขนู่นนี่นั่นเราสามารถทำให้มันได้
เคยให้เลขคนละถูกไหมอาจารย์
โอ้เยอะแยะชี้ทะเบียนรถอย่างเงี้ยมาไปซื้อถูกเฉยเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็มันก็อินกับเราสิทีนี้
แล้วคือตอนนั้นคืออาจารย์คิดว่าตัวเองแม่นจริงไหมหรือว่ามั่วแล้วบังเอิญถูก
มีมีทั้งสองอย่างแม่นจริงก็มีมั่วจริงก็มีมั่วจริงๆเลยเนี่ยโดยมากเนี่ยมั่วคือมั่วแต่มันมั่วโดยมีศาสตร์ไง
แล้ว อ่า
มันอยู่ในบริบทของตำราหลักสถิติอย่างเงี้ยแต่เราก็จับแพะชนแกะไงเอามาจนมันแบบไปโดนเขาอ่ะเขาก็อินยิ่งเข้าไปอีกว่าโอ้อาจารย์แม่นมากเลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเราก็ยิ่งภูมิใจไงว่าโอ้โหเราทำได้แบบโน้นแบบนี้เขาขออะไรบนบานศาลกล่าวเราก็ได้อย่างบางคนเอาชื่อมาฝากกับอาจารย์อาจารย์ทำเรื่องขายที่ให้หน่อยปรากฏว่ามันลงโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วว่ามันกำลังขายที่อาจารย์ยังใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงอยู่เลยนู่นนะซักอยู่ในเครื่องซักผ้านะแต่มันมาอีกทีอาจารย์เดี๋ยวหนูจะเอาเงินมาให้อาจารย์นะคะเอามาทำอะไรก็อาจารย์ทำที่ให้หนูขายได้แล้ว
อ่า ครับ อืม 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 อ่า อืม
ถ้าตอนนี้กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันมโนไปเองแต่เราก็อะไรเราอยากได้ตังค์ไงก็อินนะเขาเออเออเออทำกูทำให้มึงนานแล้วอย่างเงี้ยอ่าก็เนียนเนียนไป
อืม อ่า อ่า เอาแล้วแล้วแล้วไอ้ขโมยดวงขโมยอะไรเงี้ยมันมีจริงไหมถ้าเกิดผมดวงดีๆอยู่เนี่ยอาจารย์เอาดวงผมไม่ได้จริงไหม
เออ ไม่มีหรอก เชื่อเขาไหมล่ะถ้าเชื่อก็โดนขโมยสมองไปเรียบร้อยแล้ว เออข้อมูล
เออแต่มีเสียวแต่มีเสียวแต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อมาก
ไม่มีไม่มีไม่ต้องไปเสียวอะไรของพวกนี้ไม่มีอยู่จริง
ซึ่งอาจารย์เนี่ยนอกจากดูดวงแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยหนักจนกระทั่งเป็นร่างทรงด้วย
ใช่
ร่างทรงใครครับอาจารย์ตอนนั้น
ร่างทรงปู่ฤาษีปู่ฤาษี
เป็นฤาษีจากไหนครับอาจารย์
ก็ฤาษีจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่เคยถามเขาอะนะ
อืม
เออถ้าเจอก็ถามให้กูหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าถามอะไร
แล้วอาจารย์ไปรู้ได้ไงว่าอยู่ดีๆแบบฉันร่างทรงได้แล้ว
ใช่ณตอนนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันเริ่มต้นจากการที่มีเสียงก่อน
อืม
มีเสียงกระซิบมาแล้วก็บอกว่าจะมาอยู่ด้วยแล้วเราก็เริ่มฝันแล้วก็บอกวิธีเราว่าตอนที่เราทรงเนี่ยมันจะมีจังหวะเรารู้ตัวทำอะไรได้บ้าง
อืม อืม
จากจังหวะเนี่ยไม่รู้ตัวคือไม่รู้ตัวเนี่ยคือรอออกแล้วแล้วก็มานั่งถามทีหลังว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อ่ามันก็จะมีสองแบบหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมา
อืม
ให้เรารับแบบนั้นให้เราทำแบบนี้เตรียมพิธีกรรมแบบนั้นเขาก็มาจริงก็มีจังหวะแบบเดียวกันคือทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว
อ่า อ่า
เราก็ทำไปแต่หลังมาเขาบอกให้กินหมากก็เริ่มกินหมากก็เลยเป็นที่มาของที่มีกระโถนมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเอาไว้บ้วนน้ำหมาก
อ๋อกระโถนนี่มันจะบ้วนน้ำหมากอ่า
ใช่แล้วมันก็ติดตัวมาไงตอนหลังมาสอนธรรมะอย่างเงี้ยเวลามีคนมาป่วนมากๆเราหันไปหาอะไรไม่เจอไงเดี๋ยวกูก็คว้าเห็นกระโถนเดี๋ยวกูก็คว้ากระโถนตีกระบาลซะก่อนเลย
อ่า อ่า
มันอยู่ใกล้มือสุดไง
แต่เคยตีใครยังยัง
ไม่เคยลองไหมล่ะ
อ่าอ่าอะไร
เอาเอาคนแรกไหมล่ะ
เออเท่เลยนะ